จดหมายเหตุกรุงศรี เรามาเที่ยวกันที่ตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง นครราชสีมาวันนี้ เพราะมีน้ำผุดปากช่อง หรือบ่อน้ำพุธรรมชาติ บ้านท่าช้าง ที่มีน้ำไหลจากตาน้ำธรรมชาติตลอดทั้งปีครับ น้ำของที่นี่ใสมาก และเป็นสีเขียวมรกต สวยเพราะมาจากน้ำใต้ดินที่ไหลผ่านก้อนหิน ซึ่งมีแคลเซียมคาร์บอเนตครับ ทั่วบริเวณร่มรื่นด้วยเงาไม้ใหญ่ มีกิจกรรมพายเรือคายัก เที่ยวชมธรรมชาติ ไปตามลำคลองน้ำผุด ลำตะคลอง ซึ่งเลือกได้ทั้งระยะครึ่งชั่วโมง หรือจัดเต็ม หนึ่งชั่วโมงตามชอบครับ หากโชคดีอาจเจอตัวตะกอง สัตว์ประจำถิ่นหายากที่ชาวชุมชนช่วยกันอนุรักษ์ไว้ ต่อหน้าไปดูบทสวยมีเอกลักษณ์กันต่อครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย